สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะ
ดังดัง
มารีวิวเป็นตัวนี้เลยนะ อ่านว่า อ่านไม่ค่อยออกอะ
ฟุตตี้แล้วก็มี10
ฟุตตี้10ไม่ก็คือมันแบบตัวหนังสืออะไรไม่รู้อะน่าจะฟุตตี้อะไร
มันแบบ โค้ง
มันมองไม่ใช่ชัดมา
งั้นเราอาจจะพวกกัน จะได้ใครชนะได้กินก่อน
จะ โป่ง
นี่ได้กินก่อน
อ่ะ
เขย่าสิคะ
หลับตาค่ะ
เราก็บอกรสเขาด้วยมีรสอะไรบ้าง โอเคนะคะ
เดี๋ยวขอบอกนะ
รสนะคะก็จะมี รส
อะไรนะสับปะรดมั้ง
มันจะให้ดูอย่างนี้นะอันนี้รสสับปะรดแล้วก็รสลิ้นจี่แล้วก็รสส้มแล้วก็รสองุ่นแล้วก็รสแอปเปิ้ลแล้วก็
ไม่แน่ใจ แต่ว่ารสมีเยอะเลยนะ
รสกีวีอยากได้รสเบนซ์สักคันหนึ่ง
<laughs> ไป เราจะปิดฝาเขย่านะคะ
นะ ให้เขาดูด้วย
รางวัลแจ็คพอตก็ออกแล้วอย่าเพิ่ง อ่ะค่ะได้สีม่วงถือว่าโชคดีนะ ห้ามแอบดู
ช่วยเขาดู
พูดกับเขาอย่าไปกินอย่าขอโทษ
อุ้ย
ลองเม็ดใหม่ สีเหมือนกันเม็ดใหม่เอาไป
อยู่ไหน
อยู่ในมือเนี่ย อ้ำเลยเฮ้ยแอบดูอ่ะสีอะไร
สีเขียว
นั่นไงแอบดูแล้วมา
เราจะตาน้องถึงตาน้องแล้ว นี่
อะไร
หยิบดีๆหยิบ
สีส้ม
แต่แนวผิดนะคะ
สีเหลือง
ผิดค่ะ
สีเขียว
ถูกต้อง กับคนนี้ถือว่าผิดนะเราก็ผิดไปหนึ่งรอบเพราะว่า
<laughs> แอบดู
เราลืมตาเดี๋ยวเราก็ตาเราแล้วอะ
เดี๋ยวรางวัลแจ็คพอตจะออกแล้ว
อยู่ไหน
อย่าเพิ่งค่ะ ตอนนี้ถ่ายอยู่นะ เดี๋ยว เกือบกินเอง
นี่ต้องเอาให้ท่านผู้ชมดูอย่างนี้นะคะ
สีอะไร
สีเหลือง
ถูกต้องอ่ะตายแล้วนะคะ เสร็จยังจ๊ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตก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 หยิบให้หน่อย
เอาหยิบสิ
สีอะไรเอ่ย เห็นไหมคะกล้อง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นทางเนี้ย ยิน
เดี๋ยว ละสีอะไร เหลืองก็เปล่า
แค่แนว
ผิดเหรอ
ใช่สีเขียวค่ะตาแล้วนะ
แต่ว่านะคะคลิปมันก็จะเต็มแล้วดูนะ นี่เวลานะคะเวลาตั้งใจเลยชี้ผิดนะคะแล้วเราจะมาต่อกันภาค2นะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมไปแชร์เนลเราด้วยนะ บ๊ายบาย